ตั้งแต่จำความได้ป้าก็ถามตัวเองนะว่าความสุขของตัวเองอยู่ตรงไหน เลี้ยงทั้งน้องเลี้ยงทั้งแม่เลี้ยงมาตลอดแต่ตัวเองยังไม่รู้เลยว่าวันไหนที่ว่าจะถึงวันของตัวเองนะ ทุกอาชีพเป่ารถก็เป็นช่างปูนก็เป็นหาบขนมขายก็เป็นหาบของขายก็เป็น โอ้ทำหมดทุกอย่างพูดกันง่ายๆนะก็ยึดเหนี่ยวอาชีพนี้
ช่วงโควิดอะไรเงี้ยเจอปัญหาเรื่องงานยังไงบ้าง
โอ้โหไม่ได้ทำงานเลยลูกเอ้ยแบบลำบากมากบางทีนอนคืนไม่นอนไม่หลับนะเป็นเครียดกับไอ้นี่รายวันเขาเนี่ย ดิ้นหัวชนฝาเหมือนกัน400เราก็ใช้นี่ก็ไป200เราก็กิน100เราก็เหลือไว้อีก100เผื่อจุกจิกอะไรแบบเนี้ยอย่างตุนปลากระป๋องไว้เมื่อเช้ามีปลาอยู่2ตัวซื้อมาตัวละ10 บาท ก็ไปซื้อหน่อไม้มา20ก็แกงส้มไว้ แกงส้มนี่ก็กินได้2 วันนะหม้อนึง ก็ต้องทำอย่างเงี้ยลูกจะไปฟุ่มเฟือยไม่ได้
ทำงานมาเยอะขนาดเนี้ยตั้งแต่สาวๆอะไรเงี้ยเงินเก็บมีไหม
ไม่มีอ่ะจะมีได้ไงพอถึงตอนเป็นสาวๆก็พอไปทำงาน พอถึงเวลาเงินออกแม่ก็ไปรับแล้ว <laughs> เราไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้เงินคือแม่ก็จะให้ค่าขนมวันละ10 บาท20 บาทแค่นั้นเองยายไม่ได้เลี้ยงเฉพาะแม่นะ เลี้ยงทั้งน้องชายเลี้ยงทั้งยายชวดเลี้ยงทั้งแม่ยายเลี้ยงนี่ 3-4 คนนะยายหาคนเดียวนะแต่ตัวเองนี่ยังไม่รู้เลยว่าวันไหนที่ว่าจะถึงวันของตัวเองนะป้าก็ถามตัวเองนะว่าความสุขของตัวเองอยู่ตรงไหน
จะทำงานไปอีกนานแค่ไหนนะไม่คิดถึงเกษียณจะได้พักผ่อนสบาย
เจ้าตรงไหนมาสบายลุงในเมื่อถ้าเราไม่มีเงินก้อน <laughs> ปัญหาตรงนั้นยากมากถ้าเราไม่ถูกหวยรวยโปนะพูดกันจริงๆอะนะ มันหาจุดที่จะแบบ กินนอนสบายตรงนั้นหายากมาก
ๆทำไมไม่คิดจะทำประกันสังคม
ไม่มี ป้าไม่รู้หนังสือมันไม่มีใครที่ว่าจะมาแนะแนวทางอะไรหรอกมันไม่รู้เรื่องอะไรอะพูดง่ายๆ
มันก็มีการวิจัยอ้างอิงมาอยู่ว่าขีดความยากจน มันคือ 2,763 บาทเนาะเราก็เสนอขอเป็นตัวเลขกลมๆอยู่ที่ 3,000 แล้วเรามองว่าถ้าผู้สูงอายุมีเงินกินวันละ 100 บาทเนี่ยยังไงเขาก็ยังพอ มันลดแบ่งเบาภาระได้ หรือบางคนที่ไม่ได้มีภาระมากอาจจะช่วยเจียดไปช่วยลูกหลานด้วยได้ด้วยซ้ำไป แม้กระทั่งในโควิดที่ระบาดเช่นนี้ ถ้าคุณจัดการเรื่องสวัสดิการถ้วนหน้าให้มันครบเนาะตั้งแต่แรกเกิดยันตายจนมาถึงบำนาญที่เราพยายามขออยู่เนี่ยมันสามารถจัดการได้ค่ะและทั้งครอบครัวก็จะไม่ได้มีปัญหาแบบนี้ค่ะ
ถ้าว่า600มันอยู่ไม่ได้ลุงไงก็ต้องไปตะกายตึกต่อ
จะกลายไปต่อ
<laughs> ไงก็ต้องไปตะกายตึกต่อลุงมันไม่พอใช้หรอกวันละ20 บาทลูก